สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ ผมขอนำ เรื่องราวของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ซึ่ง ในประวัติศาสตร์ไทยนั้นก็บันทึกไว้ ให้เป็นแบบเรียนทางประวัติศาสตร์นะครับมาเล่าให้ทุกท่าน ได้รับฟังนะครับอีกครั้ง เดือนสิงหาคมพ.ศ. สองพันสามร้อยแปด นั้น กองทัพพม่าใช้กำลังจำนวนมากที่สุดตั้งแต่หลังรัชสมัยบุเรงนองนะครับเพื่อบุกมาพิชิตอยุธยา โดยใช้ยุทธศาสตร์คีมหนีบครับ ยุทธศาสตร์นี้ คีมปากบนจะหนีบลงล่างนะครับโดยแม่ทัพพม่าที่ชื่อว่าเนเมียวสีหบดี โดยการค่อยๆกวาดทีละเมืองนะครับ ตั้งแต่ฉาน ล้านช้าง สุโขทัย พิษณุโลก ส่วนคีมปากล่าง ซึ่งนำโดยมังมหานรธานะครับ ก็ค่อยๆกวาดทีละเมืองตั้งแต่ทวาย ตะนาวศรี เพชรบุรี ราชบุรี ขึ้นมาเรื่อยๆครับ อยุธยาจึงถูกโดดเดี่ยวครับเพราะว่าเมืองบริวารที่เคยส่งกำลังมาช่วยทุกครั้ง ที่มีศึก ถูกกวาดจนหมดสิ้นนะครับ ในขณะที่เขากวาดแต่ละเมืองนั้นเขาก็เอาเอา ชายฉกรรจ์ ซึ่งเขา ยึดได้จากแต่ละเมืองเนี่ยมาเป็น ทหารในกองทัพเขาด้วยนะครับ ในขณะที่เสบียงนั้นก็เมืองแต่ละเมืองเหล่านี้ก็ถูกถูกริบเสบียงนะครับ เพื่อสนับสนุนให้กับกองทัพพม่านะครับ ทางออกทะเลก็ถูกปิดตายนะครับเพราะว่าพม่าส่งเรามาบล็อกไว้ตั้งแต่ป้อมบางกอก หรือกรุงเทพนะครับจนถึงปากน้ำล็อกไว้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มีเรือผ่านเข้าออก สุดท้าย ทั้งคีมปากบนและคีมปากล่างก็มาบรรจบรัดรึงอยู่รอบตัวเมืองครับ การใช้ยุทธศาสตร์เดิมในการป้องกันเมืองก็คือการรอให้น้ำหลากมาในฤดูน้ำหลากนั้นไม่สามารถทำได้ครับ เพราะคราวนี้พม่าไม่ยอมถอย พม่านำกำลังขึ้นไปสู่ที่ดอนทำนาปลูกข้าวได้ตามอำเภอใจครับ ตรงข้ามกับในตัวเมืองอยุธยาที่เริ่มขาดแคลนอาหารเพราะมีผู้คนจำนวนมากเข้าไปอยู่ในตัวเมือง ถึงแม้เนเมียวสีหบุรีกับมังมหานรธาจะไม่ค่อยลงรอยกันนะครับตามหลักฐานระบุอย่างนั้นนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อแผนการทัพของพม่าครับ ภายหลังเนี่ยแม้มังมหานรธาจะป่วยแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดแต่ก็นั่นก็ยิ่งทำให้เนเมียวสีหบดีมีเอกภาพในการบังคับบัญชามากขึ้น นะครับ รวบทั้งสองกองทัพ อยู่ในมือ นะครับ อยุธยานั้นสู้อย่างเต็มที่แล้วครับ ต้านทานได้นานถึงสิบสี่เดือนหลักฐานของพม่าอย่างยกย่องนะฮะ แต่สุดท้ายก็เหลือจะรับมือครับ ก่อนวันที่อยุธยาจะล่มสลายนะครับ ในวันที่เจ็ดเมษายนพศสองพันสามร้อยสิบนะครับพระเจ้ามังระนั้นส่งสารด่วนมาถึงเนเมียวสิงหบดี มีใจความโดยใจความสำคัญว่าให้ทุ่มเทสรรพกำลังเข้าตีอยุธยาให้ได้เป็นครั้งสุดท้ายหากไม่สำเร็จให้ถอนกำลังกลับ เพราะว่าช่วงนั้นนะจีนเริ่มส่งกองทัพบุกเข้ามาแล้วครับบุกเข้ามาที่ที่ อังวะบุกเข้ามาจะเข้าตีพม่านะฮะ มีนักประวัติศาสตร์หลายท่าน มีความเห็นตรงกันนะครับว่าหากอยุธยาสามารถยืนหยัดได้อีกเพียงแค่ สองสัปดาห์ขึ้นไป ไม่ไม่เกินหนึ่งเดือนนะฮะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับ พม่าจะถอนกำลังกลับ อยุธยาจะไม่แตก แต่ประวัติศาสตร์นั้น เหมือนนาฬิกาครับมันย้อนกลับไม่ได้มันแก้ไขไม่ได้ครับ เกิดแล้วเกิดเลย วันนี้ก็มีมีเรื่องเล่า ที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียอยุธยาครั้งที่สอง โดยเฉพาะในเรื่องของยุทธศาสตร์คีมหนีบนะครับ มาเล่าให้ทุกท่านฟังแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ